เนี่ยขอบกระจกนี่เป็นสันคมเลยนะครับ สันคมเลย หูเจาะเล็กๆครับ หูเจาะเล็กๆนะครับ อ่า แล้วก็เชื่อมหูนะครับ นะครับ อันนี้สร้างน่าจะแปดกว่านะครับ แปดกว่า อ่า มาดูนะ นี่ ถ้ามีแบบนี้แท้ แท้เลยนะครับ อ่า บางคนเขาก็จะดูตรงหูตรงนี้นะครับ บางคนก็จะดูตรงหูตรงนี้ สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆสมาชิกครับ ก็วันนี้เดี๋ยวแนะนำนะครับ เหรียญหายากนะครับของภาคอีสานอีกหนึ่งเหรียญ ซึ่งซึ่งมงบอกต้องบอกว่าเป็นเหรียญหลักแสนนะครับ หลักแสนแสนไกลๆมานานมากแล้วนะครับ เป็นเหรียญที่หายาก เป็นเหรียญหลักแสนนะครับ แล้วก็คนไม่ค่อยรู้จัก อ่า คนไม่ค่อยรู้จักนะครับ แล้วต้องบอกก่อนว่าเพื่อนๆครับ เหรียญนี้เนี่ย เป็นเหรียญยอดนิยมนะครับ เหรียญที่ผมจะมาเอามาให้เพื่อนๆดูเหรียญนี้คือเหรียญหลวงปู่รอดนะครับ วัดทุ่งศรีเมืองนะครับ อ่า วัดทุ่งศรีเมืองนะครับ นี่ปู่รอดทุ่งศรีเมือง อุบลราชธานีครับ เหรียญรุ่นนี้เนี่ยนะครับ หายากขนาดไหน หายาก หายากมากแล้วกัน ใช้คำว่าหายากมาก และที่สำคัญคือไม่ค่อยเจอสวย เวลาเจอเนี่ย ถามว่าเจอบ่อยไหม ก็เจอนะ แต่เจอไม่เคยเจอสวยกระไหลเต็มๆแบบนี้ อะไรแบบนี้มันจะหายากมากๆเลยนะครับ อ่ะ เหรียญรุ่นนี้นะครับ ก็ต้องบอกว่าเป็นเหรียญโบราณนะครับ เป็นเหรียญปั๊มโบราณนะครับ อ่า ไม่มีอะไรซับซ้อนเลยนะครับ ดูอะไรครับ ดูความคมนะครับ ด้านหน้าเนี่ยจะไม่มีเขียนอะไรเลยนะครับ มีเขียน มีตัวยันเฉยๆนะครับ ต้องคอยจำนะครับ จำพิมพ์นี้ไว้นะครับ เนี่ย ด้านหน้านะจะนั่งบนอาสนะนะครับ แล้วก็จะคล้ายๆมีผ้าทิพย์อยู่นะครับ แล้วก็จะมีตัวยันเขียนนะครับ อ่า มีตัวยันเขียนนะครับ นี่เห็นไหม อ่า นะครับ เนี่ย มีตัวยันเขียนนะครับ แล้วก็ดูนะครับ ดูนะครับ ดูความสวยคือดู ดูหน้านะครับ ดูหน้าของท่านนะครับ ดูความลึก ดูความคมไม่ใช่ความสวย อ่า ดูหน้าครับ ดูหน้าลึกๆคมๆนะครับ อ่า รายละเอียดบนพื้นเนี่ยตึงนะครับ ตึงเป๊ะเลยนะครับ บนพื้นเนี่ยตึงเปี้ยเลยนะครับ เปี้ยเลยนะ เสร็จแล้วนะครับ เม็ดพวกนี้นะครับ ฐานพระทิพย์ต่างๆเนี่ยต้องคมชัดนะครับ แล้วถ้าปั๊มแล้วขยับขยับแบบนี้นะ ขยับซ้อนๆแบบนี้นะ โอกาสแท้สูงเลยนะครับ สูงเลยนะครับ อ่า ดูหน้าครับ อ่า จะมีอยู่ด้วยกัน รู้สึกว่าผมถ้าผมจำไม่ผิดนะ จะมีพิมพ์ต้อ แล้วก็พิมพ์ยืดนะครับ มีสองพิมพ์นะ ถ้าผมจำไม่ผิดนะ อ่า ได้เนี่ยเหรียญนะครับ มีการตีสเกลขอบเหรียญ ตัวหนังสือปั๊มเนี่ย อันนี้ปั๊มขยับนะ แต่เป็นแท่งเห็นไหม อ่า ขยับเป็นแท่งนะครับ ขยับนะครับ เป็นขยับ ปั๊มแล้วมันขยื่นอ่ะ ปั๊มแล้วขยื่นอ่ะ ถ้าปั๊มขยื่นนี่ดูง่ายเลยเนี่ยเห็นไหม อ่า แล้วตัวหนังสือ ตัวหนังสือเนี่ย ตัวยันเนี่ยเป็นแท่งเห็นไหม คมนะครับ มีสันขอบเห็นไหม เนี่ยขอบกระจกนี่เป็นสันคมเลยนะครับ สันคมเลย หูเจาะเล็กๆครับ หูเจาะเล็กๆนะครับ อ่า แล้วก็เชื่อมหูนะครับ นะครับ อันนี้สร้างน่าจะแปดกว่านะครับแปดกว่า ด้านหลังก็เป็นยันนะ สมัยก่อนเหรียญรุ่นนี้ได้ฟุกนะ เจอไม่คนไม่ค่อยรู้นะครับอ่ะหูเจาะปิ้นๆแบบนี้นี่ปิ้นๆแบบนี้ห่วงเชื่อมนะครับ มีห่วงก็ได้ไม่มีห่วงก็ได้นะครับอ่าข้างหลังจะแอ่งแอ่งนิดนึงแอ่งไม่เยอะนะครับเนี่ยแล้วถ้าปั๊มแล้วขยับขยับแบบนี้ดูง่ายเลยนะ ดูง่ายเลยนะ บอกไว้ก่อนนะ ดูง่ายเลยนะอ่าแล้วก็เป็นตัวตัดครับอ่าเป็นตัวตัดครับพอเราพลิกตัวตัดมาเนี่ยนะครับ ตัวตัดเป็นตัวตัดโบราณนะครับ เป็นตัวตัดแบบโบราณนะครับ พอหยิบขึ้นมาเนี่ยนะครับ เพื่อนๆเดี๋ยวผมจะอ่าให้เพื่อนๆดูนะครับ พอหยิบขึ้นมาด้านนี้นะ หยิบขึ้นมาปั๊บนะ ท่านจะเห็นบ่าตรงนี้ นี่เห็นไหมครับ จะเป็นบ่าติ่งขึ้นมาอย่างนี้เลยนะครับอ่าเป็นตัวตัดโบราณนะครับ แล้วขอบตัดนะครับอ่าเพื่อนๆดูตรงนี้นิดนึงนะครับ เดี๋ยวให้เพื่อนๆดูนะครับ นิดนึงนะครับ ขอบตัดตรงนี้เนี่ยนะครับ มันจะเห็นมาอ่าเนี่ยตรงนี้นะครับ มันจะเห็นร่องรอยการตัดนะครับ แต่ว่ามันจะไม่สุดตรงนี้นะครับ เพราะเนื่องจากเหรียญมันหนานะครับ แต่ตรงนี้มันจะมีบ่าเลยเนี่ย ตรงนี้นะครับอ่าให้เพื่อนๆได้สังเกตนะน่าน่ะเห็นไหมเห็นไหมเป็นบ่าขึ้นมาเลย เป็นติ่งขึ้นมานะครับ แล้วขยับประมาณตรงนี้นะ นี่ ขยับตรงมาตรงนี้นะครับ นี่ขยับตรงนี้นะ ตรงนี้มันจะมันจะเป็นฟันเฟืองเลยเนี่ย ตรงนี้นะครับ เออ เพื่อนๆต้องดูนะ ดูดีๆนะครับ เหรียญนี้มีเก๊นะครับ เห็นไหมเป็นฟันเฟืองเลยไหมอ่า ฟันเฟืองหยาบๆนะ ตัวตัดเนี่ยตัดไป คือด้วยเหรียญหนานะ มันก็จะตัดแบบ ไปเห็นรอย เห็น เห็นคมมีดแค่ครึ่งเดียวนะครับ อ่า และที่สำคัญนะ และที่สำคัญนะ พอมาพลิกฝั่งนี้นะ นี่ตรงนี้นะ ตรงนี้นะ คือ คือดูตรงนี้ก่อน ตรงนี้เหรียญเนี่ยมันมีบ่าอยู่แล้ว ตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะมันมีบ่านะ แล้วฝั่งนี้ ไอ้ตรงฝั่งนี้นะครับ ตรงนี้มันก็จะมีแท่ง เห็นไหมครับ เห็นแท่งตรงนี้นะ แล้วมันก็จะมีคล้ายๆ เป็นแท่งแท่ง คล้ายๆฟันเฟืองนะครับ ตรงนี้เลย ตรง ตรงข้างๆคอเหรียญเนี่ย เห็นไหม อ่า มันดูนะ นี่ ถ้ามีแบบนี้แท้ แท้เลยนะครับ อ่า บางคนเขาก็จะดูตรงหูตรงนี้นะครับ บางคนก็จะดูตรงหูตรงนี้นะครับ ก็ดูได้เหมือนกัน ตรงนี้ก็จะเป็นติ่งตรงนี้เหมือนกันนะครับ เป็น เป็นลายใบมีดนะครับ เป็นลายของใบมีดตัดนะครับ เป็นใบ เนี่ยแต่ดูอย่างผมเนี่ยชัดเจนนะครับ ชัดเจนแล้วก็ห่วงเชื่อมนะครับ อ่า เหรียญก็ปีประมาณแปดสองนะ ถ้าผมจะไม่ผิดก็ประมาณแปดสองนะครับ เหรียญรุ่นนี้หายากนะครับ เราก็ต้องบอกเพื่อนๆนะว่า และสวยๆอย่างนี้นะ เหรียญนี้ถือว่าสวยอันดับต้นๆของวงการนะ เหรียญนี้นะครับ ข้อที่เห็นหนังลงหนังสือบ่อยๆก็จะเป็นเหรียญนี้แหละนะครับ หายากๆแบบนี้แหละ เอาละครับ ก็ใครมีพระแบบนี้ก็ปล่อยผมเช่าได้นะ อย่างนี้ผมรับเช่าหลักแสนนะ อ่าไม่มีอะไรเลยไม่มีอะไรเขียนบนเหรียญเลยนะครับอย่าไปผิดราคานะผมบอกให้นะหลักแสนนะ เออใครมีสวยๆนี่ส่งมาเลยนะนะครับเหรียญจังหวัดอุบลราชธานีนะครับหลวงปู่รอดวัดทุ่งศรีเมืองนะครับเก่งมากท่านเก่งมากแล้วก็ต้องบอกใครมีก็ส่งมาใน ไลน์ แอดนะครับ ที โอ เอ็น อี แปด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  ใส่แอดไซน์ด้านหน้าด้วยนะครับถูกถ้าถูกใจชอบใจนะครับคลิปแบบนี้สอนแบบนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดไลค์ที่เป็นรูปนิ้วโป้งให้ด้วยนะใน YouTube ด้วยนะครับแล้วก็ใน Facebook ด้วยนะครับโอเคครับวันนี้ไปก่อนครับสวัสดีครับ
บริษัทพระเครื่องเมืองไทย รับเช่าพระเครื่อง พระบูชา เครื่องรางวัตถุมงคลทุกประเภท เพียงท่านส่งรูปพระของท่านมาที่ ไลน์ แอส ไซ โทน แปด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  ที โอ เอ็น อี แปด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  พร้อมใส่เบอร์โทรติดต่อกลับไว้ ถ้าพระของท่านแท้ เราติดต่อกลับแน่นอน และท่านใดที่สนใจ อยากจะเช่าพระเครื่อง เครื่องรางวัตถุมงคลยอดนิยมต่างๆ สามารถติดตามการไลฟ์สดประมูลพระเครื่องของอาจารย์โทนบางแค ได้ที่ช่องทางเพจ Facebook โทนบางแค FC นะครับ
สนับสนุนโดย บริษัทพระเครื่องเมืองไทยจำกัด หน่วยกู้ภัยมูลนิธิสยามนนทบุรี วัดราชประคองธรรม ร้านพระเครื่องนพดล พันทิพย์งามวงวาน ร้านพระเครื่องประเสริฐ โดยออสเลี่ยมทอง นิตยสารพระท่าพระจันทร์ หนังสือพระดีการันตีพระแท้ โดยทีมงานนิตยสารพระท่าพระจันทร์
สนใจติดต่อโฆษณาโทร ศูนย์สอง หนึ่งเก้าห้า เก้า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 